วันนี้พระ จากพม่าท่านมามาเยี่ยม <coughs> เล่านิดนึง <coughs> พอดีเมื่อ <coughs> เมื่อเช้าเนี่ย เอ่อ โยมบีเขาก็ อัญเชิญ เขาอัญเชิญพระมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว พระพุทธรัตนธรรมาภิรมย์ เอามาตั้งชื่อเอง เป็นพระแก้วมรกต หน้าตักเท่าไหร่นะ ยี่สิบหกนิ้ว สามสิบหกนิ้วเนี่ย สามสิบหกนิ้วใหญ่ แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักเนี่ย เอ่อ พันเจ็ดร้อยกิโล ทำเป็นสามชิ้นนะ ชิ้นที่เป็นฐานชิ้นที่เป็นบัวแล้วก็ชิ้นที่เป็นองค์พระพุทธรูป เหตุผลที่ต้องทำเป็นชิ้นๆเนี่ยเพราะว่า หนัก เคนยกลำบากแล้วต้องต้องยกเสร็จแล้วก็ต้อง ต้องเข็นเข้าไปข้างในแล้วก็ไปใช้ลอกดึงขึ้นอีกที เออพระท่านเนี่ย เออท่านเป็น ท่านเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานอยู่ที่ มันดาเลย์ ท่านเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานที่มันดาเลย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึง ท่านท่านที่แรกท่านจะมาแต่เมื่อวานนี้ไปไปมาท่านนัดมาวันนี้ พร้อมด้วยพระสงฆ์อีกสิบเอ็ดรูป และญาติโยมตามมาด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออก็ <laughs> เนี่ยท่านก็เลยมาโอ้แล้วก็เลย เราไม่ได้นิมนต์พระพระก็มากันเต็มเลยโยม เออเหมือนกับมาต้อนรับพระพุทธเจ้า มาประทับที่ศาลา ธรรมาภิรมย์เนี่ย เออมากันเต็มเลยนี่ตอนนี้ยังไม่ได้ยกยกขึ้นไม่ไหวนี่เนี่ย ก็เลยทำพิธีกันก่อน เนี่ยที่คนยกนั่งกันเป็นแถว เนี่ย ไม่รู้ใครถ่ายไม่รู้ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายเลยหรอก <laughs> แต่ดีโยมเลยได้บุญเลยได้ดูเห็นไหมจะบุญเกิด เนี่ย เนี่ยทำพิธี ทำพิธี เอาเลยไม่เลยไม่บรรยายโยมก็จะไม่รู้อีก <laughs> เห็นไหมเนี่ยงามมาก เอ๊ะทำไมแกะได้งามจัง เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ อยู่ที่มันดาเลเป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน โหสอนมานานท่านเห็นพระพุทธรูปเนี่ยโหท่านไม่อยากเดินจากเลยรูปแล้วรูปอีกจับแล้วจับอีก ท่านบอกท่านอยากได้เกิน <laughs> เล่นกรรมฐานแตกเลยนึกแล้ว <laughs> อยากได้เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้นี่ นี่จะอยู่อีก สองพัน กว่าปีเนี่ยจนพระศาสนาหมดเลยเนี่ยพวกเราตายกันไปหลายรอบ โอ้ใหญ่จริง ท่านบอกว่าโอ้งามมากเลย เนื้อเกลี้ยงเป็นหินจากแม่น้ำโขง หินจากแม่น้ำโขง เป็นหินจากแม่น้ำโขง เอาเลยเล่าถึงคือตรงเนี้ย ก็เป็นพระเถระเป็นพระมหาเถระอายุเจ็ดสิบกว่า เจ็ดกว่าเจ็ดสิบกว่าแล้ว อันนี้คือการยกขึ้นเนาะยกขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่า ต้องการให้มาประดิษฐานหน้าที่แห่งนี้ เมื่อประดิษฐานหน้าที่แห่งนี้ก็ต่อไปก็เป็นสถานที่ที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาสักการะมาบูชากัน เคยใฝ่ฝันมานานและอยากจะได้พระพุทธรูปที่เป็น เป็นหิน เป็นหิน แล้วก็ แล้วก็ได้มาจริงๆนะได้มาจริงๆทีนี้ก็ หลังจากเสร็จแล้วก็ไป ไปบูชากันตอนนี้ยัง ฐานอะไรก็ดียังยังทำไม่แล้วเสร็จ ยังทำไม่ได้แล้วเสร็จเท่าไหร่ <laughs> โยมเลยดูกันใหญ่เลย <laughs> นี่เสร็จแล้ว ไม่เร็วอย่าง แต่ความจริงไม่ได้เร็วอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหมงามมาก อันนี้ยังฐานยังไม่แล้วเสร็จนะ คิดดูถ้าแล้วเสร็จจะงดงามอย่างมากเลย พระพุทธรัตนธรรมาภิรมย์ เห็นไหมงามจริงใช่ไหม โยมว่างามจริงไหม งามจริง ต้องด้วยมาต้องด้วยลักษณะ อย่างนี้เขาเรียกปรางอะไรอ่ะ ปรางเข้าฌานสมาบัติ พระพุทธเจ้าเข้าฌานสมาบัติเนี่ยวันละสองล้านสี่แสนโกฏสมาบัติ วันละสองล้านสี่แสนโกฏสมาบัติ นี่ขนาดนั้นนะพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ คำว่าพระพุทธรัตนะรัตนะเนี่ยหมายความว่า หินก็ดีแก้วก็ดี อัญมณีทั้งหลายก็คือรัตนะอามาก็เลยตั้งว่าพระพุทธรัตนะ ธรรมาภิรมย์เนี่ยก็คือ ความยินดีในธรรม ชนะความยินดีทั้งปวง รสแห่งธรรมะ ชนะรสทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวง ก็เลยตั้งคำว่าธรรมาภิรมย์ ธรรมาภิรมย์ ก็คืออภิรมย์ก็คือยินดียินดีในธรรมคือยินดีในสติปัฏฐานสี่ ยินดีในสัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปด ก็ยินดีในพระนิพพานเนี่ยชนะความยินดีทั้งปวง รสแห่งสติปัฏฐานรสแห่งสัมมาปัฏฐานรสแห่งอิทธิบาทรสแห่งอินทรีย์พระโพชฌงค์รสแห่งอริยมรรครสแห่งพระนิพพาน ชนะรสทั้งปวง หมู่สัตว์ทั้งหลายที่ไม่เข้าใจก็มัวไปติดอะไร ติดรสชาติของ อาหารการบริโภคหรือรสชาติของกามเนี่ยพวกนี้จมกับทุกข์ เรามัวไปยินดีบ้านยินดีทรัพย์ยินดีบุตรยินดีภรรยาความยินดีอย่างนี้นำทุกข์มาให้ ฉะนั้นเลิกยินดีสิ่งนั้นจงยินดีสติปัฏฐานสมปัฏฐาน และยินดีในพระนิพพาน ชนะความยินดีทั้งหมด แล้วก็ธรรมทานก็ชนะการให้ทั้งปวงนะให้ธรรมทาน นั้นมาตรงนี้ก็ มาระลึกถึงอ๋อพระพุทธรัตนะคือสร้างด้วยอัญมณีสร้างด้วยรัตนะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ เข้าอยู่ในฌานสมาบัติ แล้วก็เลยบอกอ๋อธรรมาภิรมย์ พระองค์กำลังอยู่ในสมาบัติเพื่อโปรดพวกเรา ว่าไงโกมี่ว่าไงครับ